วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ตาคารี่ กับ ตะวันมาล่า อันนี้มาใหม่ เขาบอกมาใหม่เราต้องลอง มีสแตมป์สุรา เปิดกันป่องกันดู รสชาติจะเป็นยังไง บอกว่าเลมอนเนด เลมอนเนดน่าจะเด็ด ฟังเสียง อือหือ หมาล่า ตะวันหมาล่า เข้ากันไหม มาดู เผ็ด โฆษณาไม่เข้านะคะ แต่เราจะรีวิว ไม่ผ่าน อันนี้ได้อยู่ โอเค